ดวงประจำวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 เส้นทางของ Wheel of Fortune โชคลาภมหาศาลเงินล้านกำลังจะหมุนเข้ามานะครับพี่น้องแต่ละท่านแต่ละคนครับเรามาดูกันว่าคนที่เกิดในวันใดมีโอกาสที่จะได้รับโชคใหญ่มากๆในวันนี้นะครับไปดูกันได้เลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันพฤหัสบดีที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ โอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID Line ฮักดูหรือไม่ก็หมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 นะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของท่านแต่ละคนแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของชีวิตรวมทั้งโชคลาภวันนี้จะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้ดวงชาววันอาทิตย์มีเรื่องต้องจัดการมีปัญหาต้องสะสางมีแนวความคิดที่จะต้องแก้ไขปัญหาต่างๆแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงมีอย่างไรบ้างเรามาดูกันครับเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็น6ดาบการคลี่คลายปัญหาในช่วงเวลานี้นะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ครับคนที่เจออุปสรรคคนที่เจอเรื่องเยอะ เรื่องที่ไม่ดี ท่านมีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆให้ผ่านพ้นไปแบบทีละอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินเรื่องความรักเรื่องอุปสรรคตรงนั้นตรงนี้นะครับวันนี้มีจุดเปลี่ยนจุดผ่านจุดที่น่าพอใจที่ท่านจะสามารถแก้ไขปัญหาได้นะครับการงานก็จะดีขึ้นคนที่รอคอยงานก็มีแนวโน้มที่จะได้งานเข้ามาไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวการค้าขายการทำธุรกิจใหม่ๆการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นแก้ไขปัญหาของการเงินได้โอกาสของความรักก็จะเริ่มกลับมาเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็นราชินี ถ้วยนะครับราชินีถ้วยคือความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานกับการเงินนะครับวันนี้สถานะรอบๆตัวบรรยากาศเกี่ยวกับการงานดีขึ้นนะครับการงานจะมีความสำเร็จการเงินก็จะดีขึ้นมารายได้ปัจจัยภายนอกโอกาสต่างๆก็จะเติมเต็มเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับทรัพย์สินรายได้เริ่มมีสภาพที่คล่องขึ้นแต่ว่าเรื่องของภายในใจความรักยังต้องรอนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็น10ดาบเรื่องที่ควรระวังคือเรื่องของสุขภาพยังเป็นสิ่งที่อาจจะมีปัญหานะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ครับดูแลสุขภาพกันไว้ก่อนดีกว่าไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยนั่นแหละดีที่สุดนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางหรือว่าข้อแนะนำสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็น The Fool นะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ครับวันนี้เรื่องของโชคลาภยังไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่นักคือบางคนก็มีโอกาสที่จะได้รับแบบไม่น่าเชื่อแต่บางทีทำท่าว่าจะได้กับเปลี่ยนแปลงหมุนเวียนไปได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับจะลงทุนจะทำอะไรในเกี่ยวกับเรื่องของดวงหรือว่าโชคลาภการรอคอยต่างๆเหล่านี้นะครับต้องระวังไว้ก่อนนะครับคือรอบคอบป้องกันข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นมาด้วยจะเป็นแนวทางชีวิตที่ดีนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้ดวงของการรอคอยเพื่อการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือว่าเรื่องของความรักนะครับเรื่องของการงานวันนี้มีทางคลี่คลายที่จะดีขึ้นใครที่รอคอยงานจะสมหวังคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นการค้าขายการติดต่องานต่างๆก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับการเงินหมุนเวียนได้รวดเร็วขึ้นมีรายได้มีปัจจัยภายนอกที่สมบูรณ์ดีแต่ว่าความรักยังไม่เป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่นักนะครับรวมทั้งปัญหาสุขภาพก็ยังเป็นสิ่งที่พี่น้องชาววันอาทิตย์ต้องระมัดระวังนะครับรวมทั้งเรื่องของโชคลาภการจะ ทำธุรกิจการที่จะรอคอยโชคลาภวันนี้ต้องคิดดีๆใจเย็นๆและก็รอบคอบด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับวันนี้มีแนวโน้มที่ดีที่ท่านจะก้าวพ้นจากปัญหาแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับมีรายได้มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1นะครับเป็น5เหรียญเรื่องของการเงินวันนี้รายจ่ายเยอะนะครับพี่น้องชาววัน จันทร์ครับวันนี้จะทำอะไรจะ ลงทุนอะไรวันนี้ขอให้รอบคอบเพราะว่าบางทีท่านอาจจะมีเรื่องต้องใช้จ่ายเงินจำนวนเยอะๆเข้ามาโดยที่ไม่รู้ตัวมาก่อนก็เป็นไปได้นะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็น8ถ้วยโอกาสดีมาถึงนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับในการที่จะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้สถานการณ์งานเริ่มดีขึ้นคนที่มีอุปสรรคคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะครับท่านมีโอกาสดีในการที่จะแก้ไขจัดการปัญหาต่างๆได้รอคอยงานวันนี้จะมีโอกาสดีขึ้นจะสมหวังนะครับการงานก็จะหมุนเข้ามาไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวหรือว่าทำงานประจำรวมทั้งคนที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงงานเปลี่ยนแปลงอาชีพก็จะเริ่มชัดเจนและดีขึ้นด้วยนะครับการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นมีการแก้ไขปัญหาของการเงินได้แก้ไขปัญหาภาระหนี้สินต่างๆได้รวดเร็วขึ้นนะครับโอกาสต่างๆก็จะเริ่มมาหมุนเงินเข้ามาได้รวดเร็วมากขึ้นความรักก็จะเริ่มเข้าใจซึ่งกันและกันรวมทั้งการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ 3นะครับเป็น4ดาบนะครับการคลี่คลายปัญหาแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับบางเรื่องบางอย่างสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เรารอคอยอาจจะยังไม่ได้แก้ไขแบบทันท่วงทีเท่าไหร่นักเพราะฉะนั้นพี่น้องชาววันจันทร์ต้องรอบคอบดูแลแก้ไขจัดการทีละอย่างแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็น6เหรียญวันนี้รายได้โชคลาภมีเงินหมุนเข้ามาตลอดนะครับแต่มองไปที่รายจ่ายก็เยอะเหมือนกันนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวัน จันทร์นะครับวันนี้เรื่องของการที่พี่น้องชาววันจันทร์มีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเงินความรักหรือว่าเรื่องของสุขภาพนะครับแต่อย่างไรก็ต้องใจเย็นๆจะคิดจะทำอย่างไรขอให้มีความรอบคอบเรื่องบางเรื่องอาจจะยังไม่สามารถที่จะจัดการแก้ไขได้ในวันนี้ต้องอาศัยเวลาค่อยเป็นค่อยไปนะครับเรื่องของรายรับวันนี้มีเข้ามาตลอดแต่ว่ารายจ่ายค่อนข้างจะเยอะด้วยนะครับอย่างไรก็ตามวันนี้ยังมีโชคลาภให้น่าพอใจอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่ามองไปที่รายจ่ายก็ไม่น้อยนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับพี่น้องชาววันอังคารครับวันนี้มีการติดต่อการสื่อสารที่รวดเร็วขึ้นการทำงานการค้าขาย เรื่องของการทำผ่านออนไลน์จะรวดเร็วขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านก็ต้องระมัดระวังข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยนะครับวันนี้มีเรื่องทั้งที่ดีและที่ควรระวังนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็น7ดาบนะครับพี่น้องชาววันอังคารครับ7ดาบมาพร้อมกับคำเตือนนะครับวันนี้อาจจะเกิดปัญหาได้เพราะว่าคนที่เข้ามาในวงจรชีวิตของท่านอาจจะมาสร้างปัญหาทำความวุ่นวายทำความเสียหายทำให้เสียชื่อเสียงเสียโอกาสตรงนั้นตรงนี้เข้ามาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาววันอังคารวันนี้ต้องรอบคอบจัดการปัญหาต่างๆด้วยความใจเย็นๆนะครับเรื่องเอกสารเรื่องสัญญาการเจรจาตกลงทั้งหลายทั้งปวงก็ขอให้ทำด้วยความรอบคอบป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น2ดาบการติดต่อการสื่อสารการทำธุรกิจผ่านสื่อออนไลน์ทั้งหลายทั้งปวงรวดเร็วขึ้นซึ่งชาววันอังคารสามารถที่จะทำงานได้ติดต่องานค้าขายทำสัญญาตกลงเจรจาต่างๆได้รวดเร็วขึ้นซึ่งจะมีผลที่ดีรวมทั้งเรื่องที่ควรระวังอยู่ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเผื่อว่าท่านตัดสินใจด้วยความประมาทไม่รอบคอบก็อาจจะส่งผลเสียหายได้เช่นเดียวกันนะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3เป็นอัศวิน ไม้เท้านะครับวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของการงานสำหรับคนที่ทำงานประจำมีโอกาสที่จะดีขึ้นพัฒนามากขึ้นก้าวหน้าเดินหน้าต่อไปด้วยความมั่นคงด้วยนะครับคืองานเริ่มดีขึ้นชัดเจนมากขึ้นนะครับพี่น้องชาววันอังคารครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็นเดทนะครับพี่น้องชาววันอังคารครับจุดที่ควรระวังคือเรื่องของสุขภาพนะครับอันนี้ถือว่าเป็นข้อแนะนำนะครับพี่น้องชาววันอังคารครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ดวงเกี่ยวกับการทำงานการติดต่อการสื่อสารมีความรวดเร็วขึ้นการค้าขายการทำธุรกิจต่างๆผ่านสื่อออนไลน์จะรวดเร็วมากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามท่านก็ต้องทำด้วยความรอบคอบป้องกันข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับรวมทั้งระมัดระวังเรื่องของสิ่งที่ไม่ดีเรื่องของความเสียหายความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นมาเพราะคนที่เข้ามาเป็นตัวปัญหาให้กับท่านในวันนี้นะครับภาพรวมๆแล้วการงานดีต่อไปมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจมากขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามจุดที่ควรระวังอีกประการหนึ่งคือเรื่องของสุขภาพนะครับพี่น้องชาววันอังคารครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับเส้นทางดวงชาววันพุธวันนี้เปลี่ยนแปลงดีมากมีโอกาสของความสำเร็จมีบรรยากาศใหม่ๆมีทิศทางแนวทางชีวิตที่ดีขึ้นรวมทั้งเรื่องของการเงินการงานความรักจะดีขึ้นรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากทาโรต์ใบที่1เป็น1เหรียญนะครับพี่น้องชาววันพุธครับวันนี้เปิดเส้นทางที่ดีของการเงินให้เงินไหลเข้ามาในวงจรชีวิตของท่านในกระเป๋าในบัญชีของท่านนะครับวันนี้เริ่มมีการเงินที่ดีขึ้นเริ่มมีเงินหมุนเข้ามาตลอดนะครับการลงทุนการทำงานต่างๆจะประสบผลสำเร็จการทำธุรกิจต่างๆก็จะได้รับกำไรเป็นที่น่าพอใจนะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2นะครับเป็น The World นะครับพี่น้องชาววันพุธครับบรรยากาศดีๆบรรยากาศใหม่ๆสิ่งที่รอคอยก็จะหมุนเข้ามานะครับใครที่เจอปัญหาคนที่เจออุปสรรคในช่วงเวลาก่อนหน้านี้วันนี้เปลี่ยนแปลงแก้ไขได้นะครับจะมีบรรยากาศใหม่ๆเข้ามาพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้การงานดีขึ้นการเงินดีมากความรักเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับพี่น้องชาววันพุธครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็น2ถ้วยนะครับความสมหวังความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการติดต่อเรื่องงานการเจรจาการทำธุรกิจต่างๆร่วมกันนะครับก็จะเข้าใจกันได้นะครับปรึกษาหารือกันได้รวมทั้งประเด็นของความรักก็จะสมหวังนะครับพี่น้องชาววันพุธครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของคนที่เกิดในวันพุธนะครับเป็น Lover นะครับวันนี้ความรักจะนำโชคลาภมาให้นะครับนำสิ่งดีๆนำความสุขนำความสมหวังเปลี่ยนบรรยากาศชีวิตได้ดีขึ้นนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธวันนี้ดวงของคนที่มีโอกาสที่จะพลิกวิกฤตเป็นแนวทางที่ดีๆมีโอกาสทองเข้ามาการงานการเงินความรักเริ่มดีขึ้นมีความสมหวังมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจมากรวมทั้งมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภจากคนรักความรักนำสิ่งดีๆมาให้นะครับพี่น้องชาววันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีวันนี้มีคำว่าสำเร็จสมหวังมั่นคงร่ำรวยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็น3ถ้วยนะครับมาด้วยความว่าความสมหวังมีงานเลี้ยงงานแสดงความชื่นชมยินดีในความสำเร็จในการงานการเงินและเรื่องของความรักของชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ชีวิตมีความพร้อมที่จะได้รับสิ่งที่ดีๆนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2นะครับเป็นราชินีเหรียญมั่นคงร่ำรวยมีความรักที่ดีนะครับเป็นสโลแกนที่ใครๆก็ปรารถนาคนที่เข้ามาฟังคนที่ต้องการชีวิตแบบนี้ก็จะมีโอกาสได้รับนะครับมีงานที่ดีขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่น่าพอใจการเงินดีมากๆมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนเยอะๆความรักเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็นอัศวินถ้วยนะครับบรรยากาศต่างๆเริ่มดีขึ้นแม้ว่าภาพรวมๆแล้วเหมือนว่าจะหยุดนิ่งแต่คำว่าหยุดนิ่งคือการเคลื่อนไหวแบบเข้าใจค่อยๆเป็นค่อยๆไปมีการเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อยเรียนรู้พัฒนาด้วยความรอบคอบแล้วก็จะมีความสำเร็จต่อไปในอนาคตนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับเป็นดวงของจักรพรรดินีนะครับนี่คือมั่นคงโชคลาภความสำเร็จความสมหวังการงานการเงินที่ดีมากๆโชคใหญ่ๆกำลังจะหมุนเข้ามานะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ดวงของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีความสำเร็จมีความสุขมีความสมหวังมีงานเลี้ยงงานแสดงความชื่นชมยินดีในความสำเร็จในเส้นทางของการงานการเงินที่ได้รับเงินจำนวนเยอะๆมีความรักที่เข้าใจลงตัวดีมากๆนะครับและมีโชคลาภจำนวนมากๆกำลังจะหมุนเข้ามานะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับวันนี้การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเริ่มหมุนเข้ามานะครับการงานดีขึ้นการเงินดีขึ้นความรักก็เริ่มเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็จะยังมีจุดบางจุดที่ควรระวังนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1นะครับเป็น4ไม้เท้านะครับนี่คือเรื่องของการงานการเงินความรักที่เปลี่ยนแปลงดีขึ้นก้าวหน้ามั่นคงขึ้นสำหรับคนที่รอคอยงานมีโอกาสที่จะได้งานทำในช่วงเวลานี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการงานประจำการสมัครงานไว้มีโอกาสที่จะได้รับความสมหวังรวมทั้งการเริ่มต้นงานส่วนตัวการทำธุรกิจใหม่ๆก็จะเริ่มดีขึ้นการเงินเริ่มมีเส้นทางของการเงินที่ดีนะครับมีรายได้มีกำไรมีผลประกอบการอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจความรักก็จะดีขึ้นนะครับคนที่รอคอยความรักมีโอกาสจะสมหวังนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็นอัศวินเหรียญนะครับคนที่รอคอยเงินวันนี้มีโอกาสที่จะได้รับนะครับพี่น้องชาววันศุกร์วันนี้ได้รับเงินก้อนน่าพอใจนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็นราชาดาบการแก้ไขปัญหาต่างๆยังอยู่ในวิสัยอยู่ในช่วงเวลาที่พี่น้องชาววันศุกร์สามารถจัดการได้นะครับมีสติปัญญามีความรู้ความสามารถและก็มีความพร้อมที่ท่านจะสามารถจัดการปัญหาต่างๆได้นะครับก็ขอให้ตั้งหลักให้ได้รับมือให้ได้ลงมือทำแล้วท่านจะผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับเป็น5ถ้วยนะครับเป็นปัญหาบางส่วนที่กำลังรอคอยการจัดการอาจจะเป็นเรื่องของสภาวะจิตใจมากกว่าที่จะเป็นเหตุการณ์ส่วนรวมๆนะครับเป็นเรื่องของการรอคอยบางเรื่องบางอย่างที่ท่านยังไม่สมหวังเต็มที่เท่าไหร่นะครับต้องใจเย็นๆในส่วนของการรอคอยนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้ดวงของการงานการเงินในเรื่องของความรักเริ่มดีขึ้นนะครับจะมีงานเข้ามาไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การที่ ค้าขายต่างๆก็มีโอกาสประสบผลสำเร็จมีการเงินหมุนเวียนเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยมีรายได้เข้ามาตลอดในช่วงนี้ความรักก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับส่วนคนที่รอคอยเงินสักก้อนนะครับวันนี้มีโอกาสที่จะได้รับนะครับวันนี้ปัญหาต่างๆสามารถจัดการได้นะครับเพียงแต่ว่าการรอคอยบางเรื่องบางอย่างอาจจะต้องให้เวลาบ้างนะครับใจเย็นๆในการรอคอยนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับวันนี้งานเงินความรักดีขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าปัญหาบางจุดบางอย่างอาจจะมีอยู่บ้างซึ่งท่านจะต้องผ่านพ้นไปให้ได้และจะได้รับโชคใหญ่มหาศาลนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1นะครับเป็นสามไม้เท้านะครับพี่น้องชาววัน เสาร์ครับวันนี้มีโอกาสที่จะขยับไปสู่ความเป็นจริงของชีวิตมากขึ้นการงานดีขึ้นมีจังหวะมีวงจรชีวิตที่น่าจับตามองจะมีงานใหม่ๆเข้ามามีการทำสัญญามีการเจรจามีการค้าขายที่ดีขึ้นรวมทั้งมีแผนงานของการศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมเพื่อให้โอกาสของตัวเองด้วยการเงินก็จะเริ่มหมุนเข้ามาความรักก็จะเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็นเก้าไม้เท้านะครับเก้าไม้เท้าคืองานที่เติมเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับอาจจะหมายถึงงานอาชีพเสริมอาชีพสำรองที่ทำเข้ามาตลอดนะครับวันนี้งานเยอะเพราะฉะนั้นพี่น้องชาววันเสาร์วันนี้ต้องเตรียมรับมือกับงานเข้ามาตลอดนะครับโดยเฉพาะงานเสริมอาชีพอิสระค่อนข้างที่จะเข้ามาเป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3เป็นเดอะมูนนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจบางเรื่องนะครับยังไม่พร้อมที่จะเลือกยังไม่พร้อมที่จะทำยังไม่พร้อมที่จะตัดสินใจในบางปัญหานะครับก็ค่อยคิดดีกว่านะครับถ้าเจอปัญหาแบบนี้ก็ต้องให้เวลากับตัวเองเรียนรู้แล้วค่อยๆผ่านจากจุดนี้ไปให้ได้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับเป็น Wheel of Fortune นะครับเป็นกงล้อของโชคลาภมหาศาลที่กำลังจะหมุนเข้ามาในวงจรชีวิตของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับโอกาสโชคลาภดีๆกำลังจะหมุนเข้ามานะครับพลิกชีวิตได้มีความร่ำรวยนะครับถ้าเผื่อว่าบุญส่งกุศลเสริมพี่น้องชาววันเสาร์มีโอกาสที่จะได้รับเงินล้านนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับดวงของการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่น่าจับตามองมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับเพียงแต่ว่าบางจุดบางเวลาบางช่วงท่านอาจจะสับสนอยู่กับปัญหาบางอย่างนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้เป็นวันที่ดีมากๆสำหรับชาววันเสาร์ที่จะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองมีโชคลาภใหญ่ๆมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนเยอะๆนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆด้วยนะครับเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดหรือว่าไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID Line ฮักดูหรือไม่ก็หมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 เอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆนะครับร่ำรวยสมหวังมั่นคงรับเงินจำนวนเยอะๆและก็ขอให้มีความสุขความสมหวังมีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ